สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddyfight Expo และวันนี้เราอยู่ในช่วง BF X เกลือ
おはよう。今日もあなたと一緒にいられることに
อ่า
感謝してるよ。
ครั้งนี้เราจะมาเปิดเกม Love Live All Star นะ ตู้กาชาที่เราจะมาเปิดในครั้งนี้ก็ตู้นี้เลยนะ All Star Fest นะ หรือเวลาอีกชั่วโมงเดียวจะมาเปิดกันเลยนะ เปิดแบบ เอ่อห้าร้อยเพชรสิบครั้งนะ จัดไปเลย เอ่อแป๊บนึงตัวที่อยากได้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยหน้าตู้เลยนะครับ เนี่ยหนึ่งในสองคนนี้นะ เอาคนใดคนหนึ่งมา ต้องได้แล้วนะ ไปเลย โอ้สามดาว แต่มันไม่ใช่ดาวสีรุ้งอะอ่า ที่เห็นนะจะมี เอส อาร์ สองใบแล้วก็ ยู อาร์ หนึ่งนะฮะ เอส อาร์ ใบแรกจะเป็นโอซากะชิซึคุนะครับ อ่า อันนี้เป็น R R ของริโกะ อ่า R ของคารินนะ อ่า และอันนี้ ยู อาร์ เอ้ย เอส อาร์ นะ เอส อาร์ เป็นเอรินะครับผม
さすがヨハネ。大事な日に雨が降ってくるなんてね。でも、あなたと一緒なら悪くないわ。
โอ้ ยู อาร์ ที่เราได้นะครับ เป็น ซึชิมะโยชิโกะนะครับผม อ่า และอันนี้ก็คือ ยู อาร์ ที่เราได้มานะ เป็นโยชิโกะ โยชิโกะเนี่ย อ่า skill ท่าพิเศษนะ และ skill เนี่ยจะเป็นสายฝนจากนางฟ้าตกสวรรค์ เพิ่มอัตราการเกิดท่าพิเศษ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองโน้ตนะ เป้าหมายคือทีมย่อยเดียวกันนะครับ อ่าสำหรับการเปิดกาชาในครั้งนี้นะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กับช่อง Buddyfight Expo ด้วย คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามดูได้สวัสดีสวัสดีครับ